วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมในโครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบสาม และมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งภายในงานนาคยุวธรรมทายาทได้แปลแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้กล่าวคำขอตัดปอยผม พร้อมกันนี้ผู้ปกครองและคณะญาติก็ได้ร่วมกันตัดปอยผมแด่นาคยุวธรรมทายาท ท่ามกลางความปลื้มปิติของนาคยุวธรรมทายาท รวมทั้งผู้ปกครองและสาธุชนที่มาร่วมพิธีกรรมสำคัญในครั้งนี้ ซึ่งผู้ปกครองต่างกล่าวว่า วันนี้รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสเห็นบุตรหลานได้บวชในพระพุทธศาสนา ใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนให้เป็นประโยชน์ ด้วยการมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเมื่อจบโครงการแล้วก็จะได้บุตรหลานที่เป็นทั้งคนเก่งและดี จากนั้นคณะสงฆ์ได้ปลงผมให้แก่นาคยุวธรรมทายาท พร้อมทั้งน้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่า เรื่องความสำคัญของการปลงผม และแนะนำธรรมปฏิบัติให้แก่นาคยุวธรรมทายาทด้วยค่ะ ซึ่งโครงการอบรมมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบเก้า และโครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบสาม จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา เกิดความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย รู้จักพื้นฐานการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธี ด้วยหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ ให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความเคารพ อดทน มีอุปนิสัยกิริยามารยาท อันงดงาม มีความกตัญญูกตเวที ทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้
อย่างน้องเนี่ยอยู่ในช่วงวัยที่กำลังเติบโตนะคะ แล้วก็สังคมในปัจจุบันก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่จะทำให้น้องรู้สึกว่าเอ่อเป็นสิ่งลุกเล้าในเกี่ยวกับสภาพจิตใจหรือแม้กระทั่งสภาพอารมณ์ในปัจจุบันก็คือหมายถึงการเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องที่จะใช้ชีวิตต่อไปโดยที่แบบว่ายึดตามหลักพระพุทธศาสนาที่ได้ศึกษาจากโครงการนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังก็อยากให้ลูกชายเอ่อเติบโตมาเป็นคนดีที่อยู่ในศีลธรรมของของครอบครัวค่ะ วันนี้รู้สึกปลื้มใจนะคะที่ได้เห็นภาพลูกชายได้เอ่อปลงผมอะค่ะ รู้สึกมีความสุขค่ะ ก็อยากจะขอบคุณโครงการนะคะที่จัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมโครงการที่ดีมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่เอ่ออยู่ในช่วงกำลังเรียนนะคะ วัยกำลังศึกษา ก็อยากจะให้น้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อะค่ะ